สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็จะพามาสปอยซีรีส์ The Good Doctor season ที่1 episode ที่ 5 แล้วนะคะ แต่ว่าก็เช่นเดิมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ channel นี้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจนะ โอเค เราไปต่อกันที่ episode ที่ 5 นะคะ ชื่อตอนว่า 0.3%เปิดเรื่องมาเราก็จะเจอเข้ากับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ ที่ลูกชายเนี่ยมายืนเคาะประตูหน้าบ้าน ตัวลูกชายขอโทษพ่อนะคะ ที่ไม่ได้มางานศพแม่เมื่อ 5 อาทิตย์ก่อน พ่อเนี่ยก็เดินไปหลังบ้านนะคะ แล้วลูกก็ได้ยินเสียงพ่อล้มลง เขาก็รีบไปดูเห็นว่าพ่อเนี่ยเริ่มชักแล้วนะคะ ก็เลยโทร 911 เรียกรถพยาบาลค่ะ ตัดมาที่โรงพยาบาลเซนต์โบนาเวนเจอร์ หมอจาเรตหมอแคลร์ หมอนิว แล้วก็หมอชอนนะคะ ก็กำลัง round ward อยู่นะ หมอนิวก็เลยแซวหมอชอนว่าวันนี้เนี่ยมาตรงเวลาเป๊ะเลย นอนที่นี่หรือว่าหายตัวมา หมอชอนก็บอกว่าเขาหายตัวมา หมอนิวก็บอกเอาจริงดิ เล่นโจ๊กใช่ไหม หมอชอนก็เลยบอกว่าคำถามไร้สาระมักสื่อถึงความไร้สาระและต้องการแดกดันคำตอบส่วนใหญ่ก็จะแดกดันกลับครับ เนี่ยยิ่งดูก็ยิ่งหลงรักตัวละครชอนนะคะ เพราะว่าเขาน่ารักจริงๆ หมอเมเลนเดสก็เลยเอาชาร์ตคนไข้เคสล้มลงเพราะอาการแพ้รุนแรง คนไข้เนี่ยแพ้หลายอย่างมากเลยนะคะ แพ้รา แพ้เกสร แพ้ละอองฝุ่น แต่ก็ตรวจไม่พบร่องรอยการตรวจสารภูมิแพ้แม้แต่อย่างเดียวเลย หมอแคลร์ก็เลยสงสัยว่าแล้วทำไมต้องมาแผนกฉุกเฉินล่ะ หมอเมเลนเดสก็เลยบอกว่าตอนนี้คนไข้เนี่ยปวดท้องรุนแรงมากๆเลยนะคะ แล้วทั้ง 4 คนก็เดินไปที่เคสคนไข้คนนี้ แต่ว่าหมอชอนก็หันไปเห็นเคสเด็กคนนึงนะคะ ที่กระดูกแขนหักแล้วก็ดามแขนอยู่ เด็กคนนี้เนี่ยหน้าละม้ายคล้ายกับสตีฟน้องชายของเขามากๆเลย แต่ว่าแน่นอนว่าไม่มีทางเป็นสตีฟนะคะ เพราะว่าสตีฟเนี่ยตายไปแล้ว ตัดมาที่หมอนิวหมอจาเรตแล้วก็หมอแคลร์นะคะ หลังจากเขาตรวจคนไข้เมื่อเช้าเสร็จแล้วเขาก็ว่าผลอะไมเลสผลไลเปสพุ่งสูงขึ้นมากทำให้ตับอ่อนอักเสบ แล้วก็ลูกชายก็ให้การว่าได้กลิ่นเหล้าจากตัวพ่อด้วยนะคะ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาชักก็ได้ หมอนิวก็ไม่เห็นด้วยนะคะ เขาก็ชี้ผลแลบให้หมอจาเรตดูนะคะ หมอนิวบอกว่าวินิจฉัยแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าอัลตราซาวเนี่ยไม่เห็นช่องท้องเลยเพราะแก๊สมันบังไปหมด หมอจาเรตก็เลยสั่งให้ทำ CT scan แล้วหมอนิวก็ถามหาหมอชอนนะคะ เพราะว่าอยู่ๆหมอชอนก็หายไป ตัดมาที่หมอชอนเขากำลังคุยกับเคสเด็กที่หน้าเหมือนสตีฟนะคะ เขาบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยกระดูกหักขั้นรุนแรงเลย แต่ว่าก็ไม่ต้องใส่หมุดยึดอะไรหรอก เพราะว่าคนไข้ยังเป็นเด็กนะ กระดูกจะเชื่อมต่อกันได้ดี เมอร์ฟี่ก็ถามว่าพ่อแม่อยู่ไหน เด็กก็บอกว่าพ่อแม่กำลังมานะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมาทัศนศึกษาแล้วสะดุดขาตัวเองล้ม พ่อแม่ก็เลยต้องขับรถมาไกลนะคะ หมอเมอร์ฟี่ก็บอกว่าเนี่ยนึกว่าเป็นอุบัติเหตุหนักซะอีก เพราะว่ากระดูกหักร้ายแรงมากเลย เด็กก็บอกว่าเขาเนี่ยล้มหลายรอบ แล้วก็ต้องดามกระดูกแบบนี้อยู่หลายรอบแล้วนะคะ หมอเมอร์ฟี่บอกให้คนไข้เนี่ยมองตามนิ้วนะคะ เมื่อเด็กทำตามหมอเมอร์ฟี่ก็เลยบอกว่าคนไข้เนี่ยมีภาวะตากระตุกด้วย เขาถามว่าตอนล้มเนี่ยได้เอาหัวกระแทกพื้นหรือเปล่า คนไข้ก็บอกว่าเปล่า หมอคิดว่าเขาสมองกระทบกระเทือนหรือเปล่า เมอร์ฟี่ก็ตอบนะคะว่าภาวะตากระตุกเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณว่าสมองได้รับการกระทบกระเทือน เขาก็เลยสั่งให้ทำ CT scan นะคะ เมื่อเดินออกมานะคะ เขาก็เจอกับหมอกลาสแมน หมอกลาสแมนเห็นเคสเด็กเขาก็ตกใจเลยนะคะ บอกว่านี่มันหน้าเหมือนสตีฟมากๆเลย หมอกลาสแมนถามว่านี่เป็นญาติของสตีฟหรือเปล่า ชอนก็บอกว่าคนไข้ชื่อเอแวนแกลิโกนะคะ หมอกลาสแมนก็ถามย้ำชอนนะคะ ถามว่าไม่ตกใจเลยเหรอ หน้าเหมือนอย่างกับแกะเลย ชอนก็บอกว่าไม่ตกใจนะคะ หมอกลาสแมนก็เลยบอกว่าตกใจบ้างก็ได้นะ ชอนก็ยืนยันว่าไม่ตกใจ เพราะเขารู้ว่านี่ไม่ใช่สตีฟ สตีฟตายไปแล้ว แล้วก็เดินจากไปนะคะ ตัดมาที่เคสคนไข้เมื่อเช้านะคะสองพ่อลูกก็อยู่ในห้องพักฟื้น ลูกก็พูดกับพ่อว่าที่ไม่สามารถมางานศพแม่ได้นะเพราะว่าตกหลุมรักหญิงไทยคนหนึ่งแต่เธอป่วยหัวใจพิการมาตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วเขาก็ทิ้งเธอไม่ได้ ตัวพ่อเนี่ยไม่เชื่อนะคะว่าสิ่งที่ลูกเล่าเนี่ยเป็นความจริง ในขณะที่กำลังเถียงกันอยู่หมอจาเล็ตก็เดินเข้ามา แล้วก็มาบอกผล CT สแกนนะคะ บอกว่าตับอ่อนของคนไข้เนี่ยเป็นแผล คนลูกนะคะ ก็เลยถามว่าแผลเนี่ยเกิดจากอะไร หมอจาเล็ตก็บอกว่าไม่ทราบเหมือนกัน ก็เลยอยากจะมาขอตัดตัวอย่างส่งตรวจนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรรวมถึงเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่า เป็นเนื้อมะเร็งหรือเปล่านั่นเองค่ะตัดมาที่ห้อง CT สแกนนะคะ ชอนกำลังนั่งตรวจ CT สแกนให้กับเคสของเอวานนะ เขาก็บอกเอวานว่าตรวจไม่นานหรอก เอวานก็ตอบนะคะว่าเขาอะรู้เขาเคยตรวจมาแล้ว2ครั้ง ถ้าเขาตรวจอีกครั้งหนึ่งก็ได้เข็มตราลูกเสือแล้ว พยาบาลที่นั่งตรวจอยู่ด้วยก็ตลกนะคะ หมอชอนก็เลยบอกว่ามุกนี้มันขำนะ เอวานก็บอกว่าผมไม่เห็นหน้าหมอแต่ผมก็คิดว่าหมอเนี่ยกำลังแซบมุกตลกของผมอยู่ หมอชอนก็เลยบอกเปล่าหมอเป็นออทิสติก หมอก็เลยไม่รู้ว่ามุกแบบไหนมันตลกหรือไม่ตลก เอวานก็บอกว่าเขาเคยมีเพื่อนที่รู้จักเป็นออทิสติกถึงจะแปลกๆหน่อยแต่ก็นิสัยดี หมอชอนก็ถามว่าทำไมถึงต้องทำ CT มาแล้วตั้ง2ครั้ง เอวานก็ตอบว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยกังวลว่าเขาจะเป็นโรคร้าย ทั้งสองก็คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นบทสนทนาที่ลื่นมากเลย เอวานก็มีถามชอนด้วยนะว่ามีแฟนหรือยัง ชอนก็พูดออกมานะคะว่าเขาชอบลีอา เอวานก็ถามว่าลีอานี่คือใคร หมอก็บอกว่าเป็นเพื่อนบ้าน ในขณะนั้นผล CT ก็ออกมาแล้วนะคะ ชอนก็ช็อกไปเลย หมอนิวเมเลนเดสเดินเข้ามาถามว่าจะสั่งทำ CT สแกนให้กับเด็กที่สะดุดขาตัวเองล้มเนี่ยนะ หมอชอนก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้แค่สะดุดขาตัวเองล้ม แต่เขามีเนื้องอกหลังใบหูชั้นในค่ะ หมอชอนนะคะ เดินเข้ามาบอกผลให้กับพ่อของแม่เอวาน แต่ว่าพ่อของแม่เอวานก็บอกว่าเขาเนี่ยมีหมอประจำอยู่แล้ว พ่อของเอวานก็บอกว่าลูกของเขาเนี่ยถูกตรวจพบว่าเป็นมะเร็งกระดูกระยะที่ 4 แล้ว แล้วก็จะมีเวลาเหลือแค่อีก 1 ปีเท่านั้น ซึ่งผลตรวจนี้ก็เมื่อ 7 เดือนที่แล้วนะคะนั่นหมายความว่าเอวานเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ต่อได้อีกแค่ประมาณ 3 เดือนเท่านั้นค่ะ หมอชอนก็เลยบอกว่าเขาจะผ่าตัดแล้วก็ใส่หมุดที่แขน เพื่อยึดแขนให้กับเอวานนะคะ ในขณะที่เขากำลังจะเดินออกไป พ่อกับแม่ของเอวานก็บอกว่ารบกวนหมออย่าบอกผลการวินิจฉัยให้กับเอวานนะคะ เพราะว่าพวกเขาไม่อยากให้เอวานรู้สึกกลัว หมอชอนก็นิ่งไปเลยนะคะ ตอนมาที่โรงอาหารค่ะหมอชอนกับหมอกลาสแมนก็มาทานข้าว หมอชอนก็ปรึกษาหมอกลาสแมนนะคะ บอกว่าคนไข้ก็มีสิทธิ์รับรู้อาการเจ็บปวดของตัวเองไม่ใช่หรอครับ หมอกลาสแมนก็เลยบอกว่าเอวานเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่เลยไม่จำเป็นต้องรับรู้หรอก หมอชอนก็บอกว่าเอวานเป็นเด็กฉลาดนะครับเขาน่าจะเข้าใจ หมอกลาสแมนก็เลยให้คำแนะนำว่าการที่เขาเหลือเวลาอีกแค่ 3 เดือนเนี่ยก็ปล่อยให้เขาได้ไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ต้องมากังวลเรื่องโรคร้ายนะคะ แล้วก็ถามชอนด้วยว่าถ้านี่ไม่ใช่เอวานแต่นี่คือสตีฟเป็นน้องชายของชอนเนี่ยชอนจะบอกความจริงกับสตีฟหรือเปล่า ชอนก็บอกว่าใช่ครับเขาจะบอกความจริง หมอกลาสแมนก็เลยถอนหายใจนะคะแล้วบอกว่าเรื่องนี้หมอไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งนะพ่อแม่เป็นคนตัดสินใจนะถูกแล้ว หมอชอนก็เลยเดินออกมานะคะ เขาเดินออกมาเจอแคลร์นะคะเขาก็เลยบอกแคลร์ว่าขอความช่วยเหลือหน่อย เขาต้องการคนที่จะช่วยเขาโกหกค่ะ ทั้งคู่พากันไปที่ห้องพักของเอวานนะคะ พ่อแม่ของเขาก็อยู่ในห้องด้วย หมอแคลร์เดินเข้ามาก็อธิบายนะคะ ว่าจะรักษาเอวานด้วยการฝังหมุดลงไปเพื่อยึดกระดูกของเอวานให้แข็งแรงขึ้น เอวานก็หันไปถามหมอชอนว่าทำไม ถึงต้องยึดหมุดแต่ว่าหมอแคลร์ก็อธิบายเพิ่มเติมไปนะคะตอนนี้เอวานเนี่ยสังเกตเห็นความผิดปกติแล้วแต่เขาก็ยังแซงทำเป็นไม่รู้นะคะก็ถามไปเรื่อยว่าจะกลับไปเล่นเบสบอลได้ไหมจะขว้างบอลได้แรงหรือเปล่านะคะตัดมาที่เคสตับอ่อนเมื่อเช้าค่ะหมอแคลร์กับหมอคารุก็ช่วยกันผ่าตัดเพื่อดูว่าเนื้องอกบริเวณตับเนี่ยเป็นเนื้องอกอะไรอยู่นะคะทั้งคู่ก็คุยกันแต่ในระหว่างที่กำลังทำการตรวจอยู่นั้นคนไข้ก็แพ้แล้วก็ชักขึ้นมาแล้วก็เริ่มไออย่างรุนแรงค่ะตัดมาที่เคสของเอวานนะคะหมอชอนเข้ามาผ่าเฝือกให้กับเอวานเอวานถามว่าหมอแคลร์นี่คือลีอาหรือเปล่าหมอชอนก็เลยบอกว่าไม่ใช่หมอแคลร์คือเพื่อนร่วมงานเอวานก็เลยถามว่าเพื่อนร่วมงานจริงเหรอทำไมถึงต้องขอความเห็นจากหมอแคลร์ด้วยล่ะหมอชอนก็เลยบอกว่าหมอแคลร์เนี่ยพูดกับคนไข้ได้เก่งกว่าหมอนั่นเองเอวานก็เลยบอกว่าหมอชอนเนี่ยโกหกไม่เนียนเลยนะคะหมอชอนก็ยอมรับเขาถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องโกหกตอนไหนเอวานก็บอกว่าเราก็แค่บอกความจริงกับคนนั้นไปถ้าเขาไม่อยากฟังเราก็แค่โกหกชอนก็เลยถามว่าถ้าคนคนนั้นรู้ความจริงแล้วเกิดเสียใจล่ะเอวานก็บอกว่าบางคนก็รับได้นะครับแต่บางคนก็รับไม่ได้หมอชอนก็ถามต่ออีกค่ะว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนไหนรับได้หรือว่ารับไม่ได้เอวานก็บอกว่าก็ต้องบอกความจริงคนนั้นเขาไปก่อนถ้าบอกไปแล้วคนนั้นยังชอบเราก็แสดงว่าเขารับได้แต่ถ้าบอกไปแล้วเขาไม่ชอบเราความจริงนะมันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วล่ะหมอชอนก็นิ่งไปนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเอวานเนี่ยเป็นมะเร็งกระดูกระยะที่4เอวานก็บอกว่าเขารู้อยู่แล้วเขารู้มาสักพักแล้วตอนที่พ่อแม่พาเขาไปตรวจครั้งแรกคือพ่อแม่แล้วก็หมอเนี่ยให้เขาตรวจเยอะมากแล้วพอตรวจเสร็จพ่อแม่ก็ออกมาบอกกับเขาว่าเขาสบายดีวันรุ่งขึ้นพ่อแม่ของเอวานก็ซื้อเครื่อง PlayStation ให้เอวานเล่นด้วยเอวานก็รู้ว่าเนี่ยมันไม่ปกติเขาก็เลยเอาอาการของเขาเนี่ยไป search Google แล้วเขาก็ scope อาการของเขาให้เหลือแค่โรคมะเร็งกระดูกหรือโรคปวดกระดูกเอวานก็นึกนะคะว่าเด็กที่ไหนจะได้เครื่องเล่นเกมถ้าเขาแค่ปวดกระดูกเฉยๆเขาก็เลยรู้ตัวตั้งแต่นั้นว่าเขาเป็นโรคมะเร็งกระดูกเอวานก็มองหน้าชอนนะคะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับผมไม่ได้กลัวตายหมอชอนก็บอกว่าเธอไม่กลัวตายหรอความตายมันน่ากลัวนะหรือว่าเธอเชื่อว่าเธอจะได้ขึ้นสวรรค์หรือเปล่าเธอถึงไม่กลัวตายเอวานก็บอกว่าเปล่าเขาไม่ได้เชื่อว่าเขาจะได้ขึ้นสวรรค์เพราะถ้าเขาเชื่อเรื่องสวรรค์เขาก็ต้องเชื่อเรื่องพระเจ้าด้วยถ้าเขาเชื่อเรื่องพระเจ้าเราก็ต้องเชื่อว่าพระเจ้าทำให้เขาป่วยซึ่งนั่นมันแย่มากเขาเลือกที่จะคิดว่าเขาก็แค่เป็นเด็กโชคร้ายคนหนึ่งเท่านั้นและพอมันจบลงมันก็แค่จบแค่นั้นเอวานเมื่อเห็นว่าชอนนิ่งไปนะคะเขาก็ถามเรื่องลีอาแล้วก็ชวนชอนคุยต่อไปเรื่อยค่ะตัดมาที่จาเรตแล้วก็แคลร์นะคะเขาเอาชาร์ตคนไข้มาให้หมอมาเลนเดสดูแล้วก็รายงานว่าอาการแพ้รอบนี้เนี่ยมันรุนแรงกว่าแพ้รอบแรกด้วยผลจากการเอาชิ้นเนื้อไปตรวจเนี่ยก็รู้ว่าตับอ่อนเนี่ยเป็นซิสนะคะแล้วก็อะไรก็ตามที่เขาแพ้เนี่ยมันก็จะอยู่ในซิสอันนี้นี่เองที่ทำให้อาการแพ้ของเขามันกำเริบและถ้าเกิดว่าซิสแตกเขาก็จะตายนะคะหมอมาเลนเดสก็เลยสั่งให้ตรวจปรสิตแล้วก็ตรวจ MRI ทั่วทั้งตัวนะคะถ้าโชคดีก็อาจจะเจอแค่2ที่แล้วก็สามารถปล่อยให้เขากลับบ้านได้ค่ะตัดมาที่แคลร์กับชอนนะคะทั้งคู่ก็นั่งทำ research เพื่อหาข้อมูลในการช่วยคนไข้นะคะแคลร์เห็นชอนเนี่ยขมักเขม้นหน้าก็เลยแซวว่าเนี่ยต้องการจะช่วยเด็กคนนี้ให้ได้จริงๆหรอเขาน่ะอาการหนักมากเลยนะหมอชอนก็เลยบอกว่าเอวานน่ะไม่กลัวตายนะครับแคลร์ก็บอกว่าไม่เชื่อนะคะชอนก็พูดต่อว่า คนเราทุกคนน่ะยังไงก็ต้องตาย ถ้าเรายอมรับตรงนี้ได้เราก็จะมีความสุข แคลร์ก็เลยบอกว่าใช่ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะปล่อยวางได้นะ การที่เราต้องสู้กับความตายนั่นแหละที่ทำให้เรามีชีวิต พูดจบแคลร์ก็ดูผลแลบที่ส่งเข้ามาในอีเมลของเธอนะคะ เธอเห็นผลตรวจของคนไข้ตับอ่อนเมื่อเช้าแล้วตกใจ เธอรีบวิ่งไปหาหมอจาเรตนะคะ บอกว่าคนไข้คนนี้เนี่ยแพ้เอไคโรช็อกซักก็คือเป็นพยาธิตัวตืดในซีสนะคะ ในร่างคนไข้คนนี้เนี่ยมีอยู่ 4 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่ยากที่สุดเลยก็คืออยู่ในสมอง หมอจาเรตก็เลยเดินเข้าไปหาหมอกลาสแมนนะคะ แล้วก็ถามว่ารบกวนช่วยดูเคสนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ ทั้งคู่ก็เลยพากันไปที่ห้องพักฟื้นคนไข้นะคะ หมอกลาสแมนก็เลยวินิจฉัยว่าคนไข้เนี่ยมีซิสมานานแล้ว และเมื่อมันแตกจุดหนึ่งมันก็เลยกระจายไปทั่วนะคะ และจุดที่ยากที่สุดเนี่ยก็คืออยู่บนสมองของคนไข้ หมอกลาสแมนก็อธิบายกระบวนการรักษานะคะ ก็คือจะต้องผ่าตัดเอาซิสออกมาทั้งหมดเลย และส่วนที่ยากเนี่ยต้องผ่าเปิดกะโหลกคนไข้ออกมา คนไข้ก็ตกใจนะคะ ว่าต้องขุดสมองเลยเหรอ หมอกลาสแมนก็บอกว่าใช่ประมาณนั้นครับ เราจะใช้น้ำเกลือเนี่ยบีบอัดเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะเอาเข้าไปแทนที่ซิสแล้วก็เหมือนบีบออกมาให้ซิสหลุดออกมาคล้ายๆกับคลอดเด็กนั่นเอง ตัดมาที่หมอชอนนะคะ ดึกดื่นมืดค่ำเขาก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาล เพื่อหาวิธีการช่วยเอวานนะคะ และแล้วเขาก็คิดวิธีออกนะคะ แล้วตะโกนขึ้นมาว่าเอวานไม่ได้เป็นมะเร็ง เขาเอาข้อมูลที่ศึกษาได้ไปปรึกษาหมอเมเลนเดสนะคะ โดยบอกว่าหมอที่วินิจฉัยว่าเอวานเป็นมะเร็งเนี่ยอาจจะวินิจฉัยผิดนะคะ เพราะว่ารอยโรคที่กระดูกเนี่ยมันคล้ายคลึงกันมาก เอวานเนี่ยอาจจะเป็นโรคที่สามารถรักษาให้หายได้ แต่เพื่อที่จะยืนยันผลการตรวจนะคะ ก็จำเป็นจะต้องเจาะไขกระดูกที่หลังนะคะ เพื่อที่จะเอาผลไปส่งตรวจแลบหมอเมเลนเดสก็เลยถามว่าก่อนหน้านี้คุณก็ส่งตรวจไปแล้วไม่ใช่หรอ แล้วผลตรวจเป็นว่าไง หมอเมอร์ฟี่ก็เลยบอกว่าผลตรวจออกมาว่าเขาเป็นมะเร็งกระดูกครับ หมอเมเลนเดสก็เลยบอกโอ้ นี่มันไม่ใช่นะ ก็แสดงว่าเขาเป็นมะเร็งกระดูกนะใช่แล้ว หมอชอนก็ยังเถียงนะคะ บอกว่าอาการของโรคเนี่ยมันใกล้เคียงกันมาก มันมีโอกาสนะ ที่เขาจะเป็นโรคที่สามารถรักษาหายได้ หมอเมเลนเดสก็เลยถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์ หมอชอนก็เลยบอกว่า 0.3% ครับ หมอเมเลนเดสก็ถึงกับส่ายหน้าเลย บอกว่าเนี่ยมันก็ตีขุมไปเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ เราจะไปให้ความหวังกับคนไข้ด้วยเปอร์เซ็นต์แค่ 0.3% เนี่ยไม่ได้แน่นอน เขาบอกให้หมอเมอร์ฟี่นะคะไปอาบน้ำแล้วก็ลงเวรได้ แต่เขาก็ไม่ยอมนะคะ เขาเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาหมอกลาสแมนอีกครั้งหนึ่งหมอกลาสแมนก็บอกว่านี่มันโอกาส1ใน 333 คนเลยนะ หมอกลาสแมนก็เห็นด้วยกับหมอเมเลนเดสนะคะ เรื่องที่ไม่ควรให้ความหวังกับพ่อแม่เด็กแบบนั้น ชอนก็ถามว่าแล้วเราจะตรวจได้ยังไงถ้าเราไม่ขอความเห็นจากพ่อแม่ หมอกลาสแมนก็เลยแนะนำชอนไปนะคะ บอกว่าก็ให้เจาะไขกระดูกนั่นแหละ แต่ถ้าใครถามก็บอกว่าตรวจเม็ดเลือดแดง เพราะว่าเห็นเซลล์เม็ดเลือดแดงมันผิดปกติ หมอชอนก็โอเค ได้วิธีการมาแล้วนะคะ ตัดมาที่ห้องพักคนไข้หมอจาเล็กกำลังดู คนไข้ที่มีอาการแพ้รุนแรงนะคะ ทั้งคู่คุยกันคนไข้เนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยมีร้านผักแล้วก็ร้านขายของชำอยู่ที่หัวมุมถนน เขาต้องการส่งกิจการนี้ต่อให้กับลูกนะคะ เพราะเขาก็รับมาจากพ่อแม่เขาเหมือนกัน แต่ว่าลูกเขาเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยพอใจนะ เขาเห็นว่าร้านเนี่ยมันก็แค่ขายผักกับกระดาษทิชชู่ หมอจาเล็กก็เลยพูดออกมานะคะ ว่าเขาเนี่ยมีพ่อเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ พ่อเนี่ยส่งเขามาประจำที่ สาขาที่สหรัฐอเมริกานี่เองค่ะแต่หมอจาเรตนะคะก็เลือกที่จะมาเป็นหมอเพื่อช่วยคนไข้มากกว่าคนไข้ก็บอกว่าชีวิตของหมอเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่จังแต่หมอจาเรตก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของความยิ่งใหญ่หรือความเล็กน้อยหรอกมันอยู่ที่ว่าเราน่ะได้ทำเรื่องนั้นด้วยตัวเองหรือเปล่านะคะแต่มาที่เอวานกับหมอชอนหมอชอนเนี่ยก็ดึงเข็มออกมาเอวานก็ถามว่าต้องการจะทำอะไรครับหมอชอนก็ได้วิธีการมาแล้วนะคะเขาก็เลยบอกว่าเขาต้องการเจาะหาเม็ดเลือดแดงเพราะว่าเม็ดเลือดแดงมันผิดปกติแค่นี้น่ะเรื่องจิ๊บจอยมากเอวานพอได้ยินคำว่าเรื่องจิ๊บจอยเขาก็รู้นะคะว่าหมอชอนเนี่ยกำลังโกหกให้พูดความจริงออกมาได้เลยเพราะว่าการที่เขารู้ว่าเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยมันไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วนะคะหมอชอนก็เลยอธิบายถึงสิ่งที่เขาไปวิจัยมานะคะเรื่องของกระดูกเอวานที่เราอาจจะวินิจฉัยผิดก็ได้เขาอาจจะเป็นโรคที่สามารถรักษาให้หายได้ด้วยยาแต่เพื่อที่จะ confirm ข้อพิสูจน์นี้นะคะก็จำเป็นที่จะต้องตรวจไขกระดูกสันหลังของคนไข้เอวานก็ถามว่านี่มันกี่เปอร์เซ็นต์ที่ผมจะไม่เป็นมะเร็งกระดูกหมอชอนก็บอกว่า 0.3% เอวานก็ถามว่าพ่อแม่ของเขารู้หรือเปล่าหมอชอนก็เลยบอกว่าถูกสั่งไม่ให้ไปให้ความหวังผู้ปกครองแบบนั้นเอวานก็พยักหน้าเข้าใจนะคะแล้วก็บอกให้หมอเนี่ยรีบตรวจก่อนที่พ่อแม่จะเข้ามาแต่พอจะลงมือเจาะไขกระดูกนะคะพ่อแม่ก็เข้ามาอย่างกับมีคนปล่อยคิวเขาก็ถามว่านี่หมอกำลังจะทำอะไรลูกเขาเอวานก็รีบโกหกออกไปนะคะว่าเป็นยาแก้ปวดหมอชอนก็เลิ่กลั่กขั้นสุดนะคะแล้วก็โปออกมาว่ายาแก้ปวดนะไม่ต้องฉีดที่หลังหรอกนะสุดท้ายแล้วเมื่อโดนพ่อแม่ของเอวานคาดคั้นนะคะหมอชอนก็เลยอธิบายว่า ร่องรอยอาการของเอวานเนี่ยอาจจะทำให้ถูกวินิจฉัยผิดว่าเป็นมะเร็งกระดูกจริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นโรคที่รักษาหายได้แต่ว่าด้วยเปอร์เซ็นต์ที่มันน้อยมากก็เลยจำเป็นที่จะต้องตรวจไขกระดูกเพื่อยืนยันผลการตรวจพ่อแม่ก็ตกใจนะคะบอกว่านี่หมอบอกเอวานไปแล้วเหรอว่าเขาเป็นมะเร็งกระดูกแล้วตอนนี้ก็กำลังจะมาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเนี่ยนะหมอก็บอกว่าไม่ใช่ครับพ่อกับแม่ก็เริ่มโมโหนะคะแล้วก็ไล่หมอชอนออกจากห้องอาการเอวานก็ทรุดนะคะเขาไอออกมาเป็นเลือดสถานการณ์ตอนนี้วุ่นวายมากนะคะหมอชอนเนี่ยถูกไล่ออกจากห้องเขาเอาฟิล์มสแกนไปให้หมอเมเลนเดสดูแล้วบอกว่าเขาเนี่ยอยากช่วยเขาวินิจฉัยโรคนี้มาดีแล้วแต่หมอเมเลนเดสก็ไม่ยินยอมนะคะเขาบอกว่าคุณเนี่ยเอาตัวเองเข้าไปช่วยในเคสนี้มากเกินไปหมอแคลร์ก็เข้ามานะคะหมอเมเลนเดสก็เลยอธิบายอาการรวมถึงพาแคลร์เข้าห้องผ่าตัดนะคะแต่ว่าหมอชอนเนี่ยก็ไม่ไปไหนนะคะเขายืนเฝ้าเอวานอยู่หน้าห้องผ่าตัดอาการของเอวานตอนนี้น่าเป็นห่วงมากเลยนะคะเพราะว่าอวัยวะภายในของเขาเนี่ยเครียดมากเขาจะทนการผ่าตัดได้ไม่นานหมอกลาสแมนก็เข้ามาคุยกับชอนนะคะชอนก็บอกว่าเรื่องจิ๊บจอยเนี่ยทำให้เขาถูกจับโป๊ะเขาถามหมอกลาสแมนว่าเขาจะเดือดร้อนเรื่องนี้หรือเปล่าหมอกลาสแมนก็ตอบว่าใช่ยกเว้นแต่ว่าข้อสันนิษฐานของชอนจะเป็นเรื่องจริงชอนก็ตอบว่าถึงผมสันนิษฐานผิดพ่อแม่ก็ควรจะรู้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นไปได้ยากหมอกลาสแมนก็เลยบอกว่าสิ่งที่ชอนทำเนี่ยมันทารุณความรู้สึกของเขามากเกินไปแล้วก็ตบไหล่ชอนก่อนจะเดินออกไปนะคะตัดมาที่ห้องผ่าตัดนะคะหมอเมเลนเดสเนี่ยหนีบเอาลิ่มเลือดที่อุดหัวใจของเอวานออกมาได้สำเร็จนะคะการผ่าตัดลิ่มเลือดครั้งนี้สำเร็จผ่านไปได้ด้วยดีค่ะในขณะที่หมอแคลร์บราวน์กำลังที่จะปิดหัวใจนะคะเขาก็เรียกหมอเมเลนเดสเข้ามาดูอาการของเอวานชี้ให้เห็นจุดจุดหนึ่งค่ะหมอเมเลนเดสถึงกับอึ้งไปเลยมันก็คือรอยโรคมะเร็งกระดูกนั่นเองค่ะนั่นหมายความว่าข้อสันนิษฐานของชอนผิดเอวานเนี่ยเป็นมะเร็งกระดูกจริงๆในห้องนั่งรอนะคะหมอชอนก็นั่งรอ การผ่าตัดของหมอเมเลนเดสเช่นเดียวกับพ่อแม่ของเอวาน ระหว่างที่รอเนี่ยเขาเหลือบไปเห็นช่อดอกไม้เขาก็flashback ไปถึงตอนเด็กที่เขามีของขวัญให้กับสตีฟในวันเกิดนะคะ ของขวัญที่ชอนให้สตีฟก็คือหนังสือ To Kill a Mockingbird ค่ะ เป็นหนังสือที่ต้องอ่านนะคะ เป็นวรรณกรรมของอังกฤษ แพนก็มีโอกาสได้เรียนเล่มนี้ตอนที่เรียนมหาลัยปี 3 นะคะ เนื้อเรื่องมันดีมากแต่ว่าเอาไว้อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะมาเล่า To Kill a Mockingbird ให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ตัดกลับมาปัจจุบันค่ะ หมอเมเลนเดสผ่าตัดเสร็จแล้วก็เข้ามาพบพ่อแม่ของเอวาน แล้วก็บอกว่าการผ่าตัดเนี่ยประสบความสำเร็จแต่ว่ารอยโรคมะเร็งกระดูกที่เอวานเป็นเนี่ยปัจจุบันได้แพร่มาจนถึงซี่โครงแล้ว แล้วตอนนี้กำลังจะแพร่ไปสู่ปอดแล้วนะคะ ภาพตัดมาที่หมอชอนนะคะ เขาก็เศร้ามากเลย ตัดมาในห้องผ่าตัดของหมอกลาสแมนกับหมอจาเรตนะคะ ก็กำลังช่วยคนไข้ที่มีซีสต์อยู่ในสมองนะคะ การผ่าตัดเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลย หมอกลาสแมนผ่าเปิดกะโหลกออกมา แล้วก็เจอเนื้อสมองนะคะ ข้างในก็จะเจอซีสต์เป็นก้อนกลมๆ หมอกลาสแมนก็เอาน้ำเกลือนะคะ ใส่ syringe แล้วก็ฉีดอัดลงไป เพื่อที่จะให้น้ำเกลือเนี่ยเข้าไปแทนที่ก้อนซีสต์ก้อนนั้นนะคะ จนกระทั่งมันหลุดออกมาได้สำเร็จค่ะ หมอจาริกก็ทำหน้าที่ปิดแผลนะคะ ในขณะที่หมอกลาสแมนก็ไปผ่าตัดที่เหลือค่ะ ตัดมาที่ห้องพักฟื้นของเอวานนะคะ พ่อของเอวานก็อธิบายว่าเอวานตอนนี้เนี่ยปลอดภัยดีแล้วนะ หมอเขาผ่าตัดเอาลิ่มเลือดที่ไปอุดตันออกได้ เอวานก็พูดต่อว่าก็แย่หน่อยที่ผมยังเป็นมะเร็งอยู่ พ่อกับแม่ของเอวานก็เลยบอกว่าไม่จริงจ้ะลูก หมอคนนั้นเขาแปลกๆ เขาพูดไปเรื่อยเปื่อย เอวานก็พูดสวนนะคะ บอกว่าเขารู้มานานแล้วเรื่องนี้นะพ่อกับแม่ของเอวานก็บอกว่าขอโทษลูกด้วยจริงๆนะ เอวานก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ความผิดของพ่อกับแม่เลยโอ้เศร้ามาก ทั้ง3คนร้องไห้ออกมาเลยนะคะ เอวานเหลือบไปที่หน้าห้องเห็นหมอชอนเดินมา เขาก็บอกพ่อแม่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ไม่เดียวดายนะคะ เขามีพ่อแม่อยู่เคียงข้างเขา ถ้าเขาเกิดเป็นอะไรขึ้นมาคุณยายของเขาก็จะรอเขาอยู่ในอีกโลกนึง ตอนกลางดึกนะคะ หมอชอนก็มาเฝ้าไข้เอวาน เอวานตื่นขึ้นมาเห็นหมอชอนก็ถามว่าเขาปลอดภัยดีแล้วหรือเปล่า หมอชอนก็บอกว่าใช่ เขาบอกว่าเขาคิดผิดในเรื่องของการวินิจฉัยเอวาน เอวานก็บอกว่าหมอทำดีที่สุดแล้ว หมอได้พยายามแล้ว หมอชอนบอกว่าเขาหลอกให้ความหวังพวกเขา เอวานก็บอกว่าใช่ นั่นมันเป็นช่วงเวลาที่เจ๋งมากๆเลย หมอชอนก็เลยนั่งลงนะคะแล้วบอกว่าเดี๋ยวขออ่านอะไรให้ฟังหน่อยได้ไหม เอวานก็อนุญาตนะคะ หมอชอนหยิบหนังสือ To Kill a Mockingbird ขึ้นมา เปิดไปหน้าสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะเริ่มอ่าน แอตติคัสพูดถูก คุณไม่มีวันรู้เรื่องราวของคนคนนั้นเลย ถ้าคุณยังไม่ได้สวมบทบาทของเขา ภาพ flashback ไปตอนที่ชอนยังเด็กนะคะ ชอนกลับขึ้นมาบนรถบัส หลังจากที่สตีฟตาย เขามองไปรอบๆรถบัสอย่างโดดเดี่ยว เขาไปเจอหนังสือเล่มนี้นะคะ To Kill a Mockingbird เขาหยิบมันขึ้นมา เปิดไปท้ายเล่มนะคะ ตรงที่สตีฟอ่านค้างทิ้งไว้ นั่นก็คือจุดที่เขาเริ่มอ่านให้เอวานฟังนั่นเองค่ะ ถัดกลับมาปัจจุบันนะคะ เขาอ่านมาจนถึงหน้าสุดท้ายให้เอวานฟัง เอวานฟังจนจบ เขาก็บอกเนี่ยมันเป็นหนังสือที่ดีมากๆเลย แต่ว่าหมอไม่ควร spoil ผมนะ ตรงนี้ก็เศร้า เศร้ามากเลยนะคะ ก็คือเอวานเนี่ยหน้าเหมือนสตีฟมาก ชอนก็คงคิดว่าเอวานเนี่ยเป็นน้องชายของเขา เขาก็มาอ่านหนังสือต่อจากหน้าที่สตีฟอ่านค้างไว้นะคะ หมอชอนก็เดินออกมาพร้อมกับน้ำตาที่เอ่อล้นนะคะ แล้วก็เรื่องก็ตัดจบค่ะ จบ episode ที่ 5 นะคะ พร้อมกับน้ำตาของคนเล่าด้วย เศร้ามากเลย EP นี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ channel นี้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงท้ายคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。